นายสมยศ พรหมภักษร ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี
ครับกับผมนายสมยศ พรหมภักษรประธานกรรมการศึกษาโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี
ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือเพื่อชุมชน วัด ตลอดจนโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสีตั้งแต่เริ่มต้น การทำคุณประโยชน์ให้กับชุมชนบ้านเขาดินวังตาสี ตำบลสระสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ในช่วงพุทธศักราช 2547 จนถึงปัจจุบัน ชุมชนบ้านเขาดินวังตาสี ตำบลสระสี่เหลี่ยม ได้บริจาคเงินจัดงานประจำปีหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลทุกปี ซ่อมแซมบูรณะหลังคาวัดบ้านเขาดินวังตาสี สร้างรั้ววัดเขาดินวังตาสี เป็นต้น โรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 นายสมยศ พรหมภักษร ได้บริจาคเงินสมทบทุนการศึกษา สนับสนุนรถยนต์เพื่อการศึกษา ประตูทางเข้าโรงเรียน ศาลาพักร้อนให้กับโรงเรียน และสนับสนุนดินปรับพื้นที่ เป็นต้น นายสมยศ พรหมภักษร ร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆของโรงเรียน อาทิเช่น วันพ่อแห่งชาติ วันเด็ก วันคริสต์มาส ร่วมแสดงมุทิตาจิต เนื่องในวันเกษียณอายุราชการครูโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี และมีส่วนร่วมในการวางแผนจัดการศึกษาให้กับโรงเรียนบ้านเขาดินวังตาสี การสนับสนุนและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินโรงเรียนตามโครงการต่างๆ จนได้รับรางวัลในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาค และระดับประเทศ การประเมินโครงการอาหารกลางวันต้นแบบระดับประเทศ โครงการเด็กไทยสุขภาพดีระดับประเทศ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น จากทั้งหมดที่กล่าวมา นายสมยศ พรหมภักษร ได้สร้างคุณประโยชน์แก่ชุมชน วัด และโรงเรียนเป็นอย่างมาก